วันนี้เรามาดูวิธีการเปลี่ยนหลอดไฟเนต้าสำหรับคนที่ซื้อล็อตแรกๆนะก็จะได้หลอดไฟเป็นฮาโลเจนมาก็จำเป็นต้องเปลี่ยนเป็นหลอด LED ก็จะมีแบบพันกว่าบาทหรือไม่ถึงพันก็มีนะแต่ผมเลือกตัวนี้เห็นเขาบอกว่า cut off มันโอเคเลยแล้วก็ราคาประมาณพันไม่เกินพันอะไรประมาณนี้ผมว่าใช้งานได้ดีแล้วก็มีคนรีวิวว่าใช้ได้ผมเลือกเป็นตัว ความสว่างเป็น 6,000K นะ ตัวซ็อกเก็ตเขาอะก็คือของเนต้าจะเป็น H7 H7 คือ2เขี้ยวก็เราซื้อให้ตรง H7 ความสว่างก็ชอบแบบขาวก็ 6,000 ถ้าออกแนว ส้มๆหน่อยก็จะเป็น 4,300 ถ้า 6,500 ก็จะขาวขึ้นไปอีกคือง่ายๆอันนี้เป็นค่าความขาวนะคนไม่เข้าใจส่วนยี่ห้อที่ผมเอามารีวิวตัวนี้ก็เดี๋ยวผมโพสต์ไว้ในลิงก์นะก็ไปหาดูกันผมคิดว่ามันน่าจะโอเคราคาไม่แรงด้วยก็เดี๋ยวเรามาลองใส่ดูว่าใส่กันยังไงแล้วก็เดี๋ยวผมจะทำคลิปตอนกลางคืนว่ามันดูโอเคไหม ก็เริ่มกันเลย อย่างแรกคุณจะต้องแกะพวกหมุดพวกนี้ออกก่อนคุณจะต้องมีตัวงัดตัวปุ๊กพลาสติกแล้วก็ตัวไขควงแฉกนะก็ตามนี้ดูเอา หลังจากที่เราเอาคลิปทั้งหมดออกแล้วนะไอ้คลิปพลาสติกเนี่ย โอ้มันละเอาออกไม่ง่ายนะถ้าไม่อยากให้เป็นรอยก็ต้องค่อยๆเลยแล้วก็ยกออกมาเลยเนี่ย หมดแล้วเนี่ยค่อยๆยกอย่างนี้นะดึงออกมา แค่นี้เองง่ายมาก อันนี้วางดีๆ เดี๋ยวเป็นรอย เราก็จะเห็นข้างในของเนต้าละ หลังจากนั้นมันจะมีฝายางตรงนี้นะ เนี่ยเราก็ถอดฝายางออกแล้วก็ดึงปลั๊กออกเสร็จแล้วเนี่ยเรามองเข้าไปครับเขาจะมีสลักสองอันมองเห็นไหม ก็คือ อันนี้ที่มันจะเกี่ยวอยู่อย่างนี้ ในของเดิมมันจะเป็นอย่างนี้เราก็ แค่ดันลงครับ ดันลง แล้วก็ลูดออก แล้วก็อีกข้างหนึ่งก็แบบเดียวกันดันแล้วก็ กดลงแล้วก็ดันตรงไหนแล้วมันจะออกมาแล้วแล้วเราเห็นหลอดไฟ แล้วก็ออกมาเลย แค่นี้เอง โอเคไหมครับตอนเราออกนี่คือ เป็นแบบนี้เนาะ นี่บาทหนาลงล่าง เห็นไหมมันจะมี3บาทบาทนี้ลงล่าง แล้วก็ ของเดิมไฟเขาจะอยู่ด้านบนอย่างนี้ วิธีการเสียบนะครับเราก็ดูตัวเนี้ยมันจะมีขั้วบอกเห็นไหมครับบวกแล้วก็ลบเวลาเราเสียบเนี่ยเราก็ให้สีแดงอ่ะมันอยู่ที่เขี้ยวบวก ลบก็เป็นสีดำเนาะก็แค่นี้เอง อันนี้เราก็ใส่เข้าไป อันนี้ของเดิมเนาะเทียบกัน ของเดิมเป็นแบบนี้เราต้องวางอย่างนี้เนาะเอาบากล่างลงล่าง อันนี้ก็เหมือนกันเราต้องให้บากล่างลงล่างอย่างนี้ วิดีโอผมอาจจะแบบบางจุดก็มองไม่เห็นนะเพราะว่าผมถือไม่ได้ไงผมก็จะประมาณเอา อ่ะบากนี้ลงล่างเนาะ ปึ๊บ ใส่เข้าไปลูก ก็เหมือนตอนเอาออกแหละผมขอไม่อ่านแล้วกันมันไม่ถนัด ก็คือ อันนี้จะเข้าไปอยู่ข้างใน แล้วเดี๋ยวเราค่อยเสียบปลั๊ก แล้วเหมือนเดิมครับเราก็มาดู ว่าขั้วไหนบวกลบ อันนี้บวก นะบวกก็ต้องใส่กับสีแดง ต้องมาสีแดงปลั๊กแดงอยู่นี่ แค่นี้ หลังจากเราใส่เรียบร้อยเราก็มาตรวจดูครับว่า พัดลมเขาทำงานหรือเปล่า อันนี้นะเห็นไหม ยัดเข้าไปแล้วก็ ดูพัดลมทำงานปกติ ประมาณนี้ พัดลมข้างนี้เหมือนกัน ทำงานปกติ เราเปลี่ยนหลอด LED เสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาปรับตั้งแล้วก็ลองขับ test ดูครับก็เราเน้นให้หางซ้ายเนี่ยเขามองเห็นด้านคนข้างทางนะครับแล้วก็ให้จุด cut off มันโอเคคือปกติแล้วรุ่นนี้หลอดตัวนี้โอเคเลยจุด cut off ดีเดี๋ยวผมลองเนี่ยเห็นไหมคุณลองดูมันจะมีเส้นตัดชัดเจนแล้วก็ไฟก็ครอบคลุมเป็นแผงนะอยู่ที่เราตั้งเราต้องตั้งให้เขาโอเคนิดนึงถ้าคุณอยากให้เขาซ้ายเขาสว่างกว่านี้เราก็ต้องปาดไปทางซ้ายอีกนิดนึงแต่อันนี้คือผมต้องการให้แผงกว้างผมก็เลยให้มันทางออกมาหน่อย ก็โอเคนะครับราคาไม่แพงด้วยก็ถ้าใครชอบก็เดี๋ยวผมแนะนำลิงก์ไว้แล้วกันแล้วก็ไปหาซื้อกันเอง